ตอนที่เจ็ดสิบแปดชื่อตอนว่าปะการังนิ้วมือ ใต้ทะเลลึกเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อสูรธาตุน้ำ สัตว์อสูรเหล่านี้อยู่ใต้การดูแลของสองเผ่าพันธุ์ด้วยกัน ทะเลประจิมมีเผ่ามังกรน้ำเป็นผู้ควบคุมดูแล ส่วนทะเลทักษิณมีเผ่าพันธุ์เงือกให้การคุ้มครอง ปะการังนิ้วมือจากทะเลทักษิณกับไข่มุกประกายแสงของทะเลประจิม ถือได้ว่าเป็นของที่หายากพอๆกัน วัตถุสองชิ้นนี้จึงได้รับการเก็บซ่อนเอาไว้เป็นอย่างดี กูปอเหวินอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกของทะเลทักษิณถึงสามวัน ก่อนที่เขาจะทราบว่าปะการังนิ้วมืออยู่ที่ผู้ใด ชายหนุ่มขอเข้าพบราชันเผ่าเงือกอย่างเปิดเผย เพื่อขอปะการังนิ้วมือจากเขา ราชันเงือกมีนามว่าไนเหอ เป็นบุรุษรูปร่างสะโอดสะองงดงาม ดวงตาของเขาเป็นสีฟ้าเข้ม ให้ความรู้สึกราวกับว่าหากมองนานเข้าก็จะถูกดึงดูดเข้าไป หากคุณชายกู่สามารถนำไข่มุกประกายแสงของทะเลประจิมมาแลกเปลี่ยนกับปะการังนิ้วมือของข้าได้ ข้าก็ยินดีที่จะมอบมันให้กับท่าน ไข่มุกประกายแสงเป็นสิ่งที่ต้องการของทะเลทักษิณเป็นอย่างมาก เนื่องจากทะเลทักษิณต้องอยู่ในเขตน้ำลึก น้อยครั้งนักที่แสงตะวันจะส่องผ่านมาถึง ผู้อาวุโสของเผ่าเงือกทุกคนต้องเสียสละพลังปราณส่วนหนึ่งของตัวเอง เพื่อทำให้ทะเลทักษิณแห่งนี้มีความสว่างเพิ่มขึ้นในช่วงเวลากลางวัน เวลานี้ผู้อาวุโสของเผ่าเงือกก็ใกล้จะเกษียณตัวเองเต็มที การครอบครองไข่มุกประกายแสงของทะเลทักษิณจึงไม่อาจยืดเยื้อได้อีกต่อไป กู่ป๋อเหวินยกยิ้มขึ้นมา ข้อเรียกร้องของราชันเงือกไม่ได้เกินเลย เพราะสิ่งของที่จะต้องนำมาแลกเปลี่ยนกันนั้นก็สมน้ำสมเนื้อกันดี ในอดีตเขากับราชันเผ่ามังกรน้ำเคยคบหากันอยู่บ้าง เรื่องนี้สำหรับกู่ป๋อเหวินแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นแต่อย่างใด เช่นนั้นอีกสามวันข้าจะนำไข่มุกประกายแสงมาแลกเปลี่ยนกับท่าน กู่ป๋อเหวินขออำลาและออกเดินทางต่อไปยังทะเลประจิมทันที ระหว่างที่เขากำลังเจรจากับประมุขเผ่ามังกรน้ำ ใครจะคิดกันว่า หลงซือเหยียนจะส่งคนจากแดนสวรรค์ลงมา เพื่อนำปะการังนิ้วมือกลับไปเช่นกัน ดวงจิตของประมุขฟ้าบัดนี้ได้เกิดรอยร้าวขึ้นมา ตั้งแต่ที่หลงซือเหยียนยอมปล่อยให้มังกรมารออกมา เพื่อสังหารเว่ยซูเมิ่งนั่นเอง ฐานจิตของเขาถูกมังกรมารลอบทำลาย ประมุขฟ้าคิดจะประสานรอยร้าวนั้น เขารู้ว่านอกจากยาลูกกรประสานจิตที่สามารถรักษาดวงจิตของตนให้หายดีได้แล้ว ก็ยังมียาลูกกรอีกชนิดที่สามารถทดแทนกันได้ ยาลูกกรชนิดนี้เรียกว่า ยาอายุวัฒนะ ในอดีตเทพไทซิวเคยปรุงยายุวัฒนะขึ้นมาได้สำเร็จแล้วและปะการังนิ้วมือก็คือวัตถุดิบสำคัญ ประมุขฟ้าส่งเทพวชระลงมาเพื่อนำปะการังนิ้วมือกลับไป หากเทพวชระสามารถนำไข่มุกประกายแสงมาแลกเปลี่ยนได้ ข้าก็จะมอบปะการังนิ้วมือให้กับท่าน ราชันเผ่าเงือกบอกในสิ่งที่ตนต้องการ เหมือนกับตอนที่บอกกู่ปอเหวินไป สำหรับเขาแล้ว ผู้ใดก็ตามสามารถนำไข่มุกประกายแสงมามอบให้กับเขาได้ เขาก็จะมอบปะการังนิ้วมือให้กับคนนั้น นายเหอไม่สนใจว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเกิดการแย่งชิงไข่มุกประกายแสงกัน เพื่อนำมามอบให้เขาหรือไม่ ทว่าสิ่งที่ราชันเผ่าเงือกคิดไม่ถึงก็คือ เทพวชระไม่ได้มีความตรงไปตรงมาเหมือนกับกู่ปอเหวินหรือเทพเอ้อหลาง พวกเจ้าเผ่าเงือกแห่งทะเลทักษิณคิดจะเป็นปรปักษ์กับประมุขฟ้าหรืออย่างไรกัน ทางที่ดีก็จงนำปะการังนิ้วมือออกมา การได้รับใช้ประมุขฟ้าถือเป็นเกียรติสูงสุดของทะเลทักษิณอย่างพวกเจ้า พวกเจ้าสมควรที่จะภาคภูมิใจ เทพวชระเป็นถึงแม่ทัพข้างกายประมุขฟ้าที่หลงซือเหยียนไว้ใจอย่างยิ่ง เขาไม่จำเป็นต้องทำตามเงื่อนไขไร้สาระเช่นนี้ มีเพียงประมุขฟ้าเท่านั้นที่สามารถออกคำสั่งกับเขาได้ ราชันเผ่าเงือกหน้าตึงทันที เช่นนั้นเชิญท่านกลับไปเสียเถิด ทะเลทักษิณของพวกเราไม่มีของที่ท่านต้องการ ในสายตาของนายเหอมีเพียงแค่ท่านให้มาข้าให้ไปก็เท่านั้น หลายพันปีก่อนก็เป็นเช่นนี้ตลอดมา กระทั่งเทพบรรพกาลกับประมุขฟ้าจากเผ่าเต่าดำก็ยังไม่กล้าข่มขู่พวกเขา เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการกลับไป การกระทำของสองผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตทำให้นายเหอหลงคิดไปว่าตัวเองนั้นมีอำนาจในการต่อรอง เขาจึงได้วางท่าสูงส่งมากขึ้นทุกทีนายเหอไม่เคยคิดว่าที่เทพบรรพกาลกับประมุขฟ้าเผ่าเต่าดำยอมออกเดินทางเพื่อไปสอหาสิ่งแลกเปลี่ยนมาให้เขานั้น แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม สิ่งนั้นเรียกว่ามโนธรรม เทพวชระแสดงท่าทางเย้ยหยันออกมา เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังพูดอยู่กับใคร สิ่งที่ทำให้เทพวชระต่างจากเทพเอ้อหลางก็คือนิสัยที่มุทะลุดุดันและชอบทำลายของเขา เหล่าทหารเทพจงฟังข้า หากเจ้าปลาน้อยตนนี้ไม่นำปะการังนิ้วมือออกมา พวกเจ้าสามารถทำลายทะเลทักษิณในโทษฐานทรยศต่อประมุขฟ้าได้ในทันที ราชันเผ่าเงือกได้ตาตะลึงงัน จนกระทั่งทะเลทักษิณใกล้จะล่มจมเพราะน้ำมือของเขา ในเหอจึงได้สติขึ้นมา เขาได้สติแล้วว่าในอดีตเขาพลาดอะไรไปตั้งมากมาย หากในตอนนั้นเขามอบปะการังนิ้วมือให้กับเทพบรรพกาลที่เกิดจิตมารขึ้นมาแต่โดยดี วันนี้เขาจะหยิ่งผยองจะไม่เห็นหัวใครได้อย่างไรกัน หากในตอนนั้นเขามอบปะการังนิ้วมือให้กับประมุขฟ้าจากเผ่าเต่าดำ วันนี้ขอเพียงเขาส่งคนไปขอความช่วยเหลือที่เขาวงกต อดีตประมุขฟ้าจะต้องมาช่วยเหลือเขาต้านภัยศัตรูด้วยตัวเองแน่นอน หากสามวันก่อนเขามอบปะการังนิ้วมือให้กับกู่เป่าเหวินไป บุรุษผู้แข็งแกร่งผู้นั้นจะรั้งตัวอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือทะเลทักษิณให้พ้นภัย กูปอเหวินเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากทะเลประจิมท่านได้เห็นเหตุการณ์กวาดทำลายล้างทะเลทักษิณพอดีชายหนุ่มเพียงคนเดียวย่อมไม่อาจเอาชนะคนทั้งกองทัพของเทพวชระได้ยังดีที่ประมุขเผ่ามังกรน้ำกับลูกหลานของประมุขจำนวนหนึ่งเดินทางมาพร้อมกับเขาด้วยขอเพียงกูปาเหวินเอ่ยปากเพียงคำเดียวพวกเขาย่อมต้องจะช่วยเหลือกิเลนธรรมแน่นอนช่วยพวกเขาก่อนที่เหลือค่อยว่ากันกูปอเหวินกลายร่างเป็นโครงกระดูกไม้แดงต่อหน้าทุกคนเพื่อปลุกกองทัพโครงกระดูกสัตว์อสูรน้ำที่ถูกฝังร่างเอาไว้ใต้ผืนทรายของทะเลทักษิณขึ้นมากิเลนธรรมเป็นเจ้าแห่งโครงกระดูกทั้งปวงไม่ว่าโครงกระดูกนั้นจะเป็นของโครงกระดูกชนิดใดผู้ใดกล่าวกันว่ากิเลนธรรมอยู่ตัวเดียวไร้ก่อนกำลังสนับสนุนนั่นเป็นเรื่องโกหกทั้งเพเทวชราเห็นดังนั้นจึงคิดจะกลับไปรายงานให้กับประมุขฟ้าทราบเพื่อรับเอาความดีความชอบทันทีประมุขฟ้าเผ่ามังกรน้ำไหวตัวทันจึงรีบสั่งให้ลูกหลานของตนเข้าไปขวางหน้าเทพวชระเอาไว้พวกเจ้าเผ่ามังกรน้ำคิดจะทรยศต่อประมุขฟ้าจากเผ่ามังกรหรืออย่างไรกันพวกเจ้าก็เป็นเผ่ามังกรชนิดหนึ่งสมควรช่วยเหลือพวกข้ารีบสังหารโครงกระดูกไม้แดงตัวนั้นเร็วเข้าประมุขเผ่ามังกรน้ำหัวเราะร่าออกมากิเลนธรรมตนนี้มีบุญญาธิการสูงส่งทั้งยังเป็นบุรุษที่มีมโนธรรมประจำใจหลิวหลออย่างพวกเจ้ายังไม่มีความสามารถมากพอที่จะมาออกคำสั่งกับเผ่ามังกรน้ำของข้าหรือต่อให้เป็นหลงซือเหยียนเจ้ามังกรสายบ้าตัณหาตัวนั้นมาเองมันก็ยังไม่มีสิทธิ์อยู่ดี หลงเจี้ยนรัชทายาทเผ่ามังกรน้ำองค์ปัจจุบันยิ้มเยาะออกมาเขายืนขวางหน้าเทพวชระเอาไว้ไม่ให้ลิ่วล้อตอนนี้ได้กลับไปรายงาน หลังจากนั้นไม่นานกองทัพโครงกระดูกสัตว์อสูรน้ำของกู่ป๋อเหวินก็สามารถเข้าควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้โครงกระดูกไม้แดงกลับมาเป็นกู่ป๋อเหวินอีกครั้งต่อหน้าเทพวชราที่ถูกรัชทายาทของเผ่ามังกรน้ำปราบเสียจนอยู่มือในอดีตที่เผ่ามังกรน้ำของท่านต้องสูญเสียตำแหน่งว่าที่ประมุขฟ้าไปก็เพราะคนทรยศผู้นี้หากไม่มีเทพวชระคอยให้ความช่วยเหลือหลงซือเหยียนซึ่งเป็นแค่เพียงผู้ที่โดดเด่นของเผ่ามังกรในตอนนั้นอย่างลับๆมังกรตนนั้นย่อมไม่อาจขึ้นมาดำรงตำแหน่งประมุขฟ้าได้อย่างแน่นอนนี่เป็นความลับของเผ่ามังกรที่ก่อนหน้านี้ห้าวเทียนได้รับข่าวสารมาความจริงแล้วประมุขฟ้าองค์ปัจจุบันจะต้องเป็นทายาทของเผ่ามังกรน้ำหาใช่จากเผ่ามังกรดินทันทีที่กูปะวันเอ่ยจบคนจากเผ่ามังกรน้ำก็จ้องไปทางเทพวชระเป็นตาเดียวสิ่งที่ยังคงค้างคาใจพวกเขาอยู่ตลอดเวลาในที่สุดก็เริ่มปรากฏออกมา หลงอ้าวที่แท้ก็เป็นเจ้าประมุขเผ่ามังกรน้ำตวาดออกมาเสียงดังเจ้าเป็นบิดาบังเกิดเกล้าของหลงหนิงเจ้าทำกับบุตรของเจ้าเช่นนั้นได้อย่างไรเจ้าถึงกับทำลายฌานของหลงหนิงเพื่อให้หลงซือเหยียนผู้นั้นก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประมุขฟ้าทั้งที่ความจริงแล้วนั้นตำแหน่งนี้สมควรเป็นบุตรชายของข้าร่างที่แท้จริงของเทพวชระคือหลงอ้าวนั่นเองเขาถึงกับทรยศเผ่าพันธุ์ตนเองไปเข้าข้างเผ่ามังกรดินสายตาของเทพวชระลุกวาวเจ้าเด็กเหลือขอคนนั้นไม่ใช่บุตรชายของข้า หลงฮัน เจ้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะว่าหลงหนิงก็คือบุตรชายของเจ้า เรื่องที่ประมุขของเผ่ามังกรน้ำหลงรักภรรยาของตนจนกระทั่งทำความผิดมหันต์ให้กำเนิดเด็กที่มีมลทินขึ้นมา เป็นเรื่องที่น่าสะอิดสะเอียน ทำให้หลงอ้าวเสียใจจนแทบคลั่ง และหันหลังให้กับเผ่าพันธุ์ของตัวเองไป เขาต้องการแก้แค้นเผ่ามังกรน้ำที่ไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขาในวันนั้น จึงหันไปช่วยเหลือหลงซือเหยียนอย่างลับๆ เพื่อให้เขาสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงสุดในวันนี้ ความผิดพลาดเพียงอย่างเดียวในชีวิตของหลงฮั่นทำให้เขาละอายใจเกินกว่าที่จะมองสบตาผู้ใดได้ทว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในของเผ่ามังกรน้ำไม่สะดวกที่จะให้คนอื่นร่วงรู้ไปมากกว่านี้ จับตัวหลงอ้าวกลับไปก่อนก็แล้วกัน ถึงเวลาแล้วที่ข้าสมควรจะมอบความเป็นธรรมให้กับเขาเสียที ประมุขเผ่ามังกรน้ำรีบหมุนตัวจากไป หลงอ้าวไม่อาจขัดขืนคนจากเผ่ามังกรน้ำที่มีจำนวนมากกว่า อีกทั้งทหารเทพก็ได้รับความพ่ายแพ้ เขาจึงยอมให้หลงเจี้ยนจับตัวกลับไปแต่โดยดี ต่อให้วันนี้เขาหนีรอดไปได้ หลงซือเหยียนก็คงไม่ปล่อยเขาไปแน่นอน ประมุขฟ้าจะยอมปล่อยคนที่ทำงานผิดพลาดได้อย่างไรกัน จุดจบของเขาย่อมหนีไม่พ้นต้องถูกบุรุษวิปริตนั้นสูบลมปราณ ทว่าก่อนที่จะถูกจับตัวกลับไป หลงอ้าวก็เอ่ยขึ้นมา หลงฮั่นบอกว่าจะมอบความเป็นธรรมให้กับข้าในวันนี้ มันจะมีความหมายอะไร เจ้าชดใช้ชีวิตให้กับข้าแล้วอย่างไรเล่า หลงหนิงก็ยังคงเป็นบุตรชายของเจ้าอยู่ดี หากหลงฮั่นมีความเป็นธรรมกับข้าจริง ในตอนนั้นเขาควรจะมีความยับยั้งชั่งใจ ไม่ทำผิดต่อข้าที่เป็นน้องชายเพียงคนเดียวของเจ้า และน้องสะใภ้ที่แสนดีมาจนถึงทุกวันนี้ ภรรยาของหลงอ้าวยังคงรั้งกายอยู่ที่เผ่ามังกรน้ำเพื่อดูแลหลงหนิงที่ไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้อีกต่อไป นี่เป็นความรักของมารดาที่มีต่อบุตร ไม่ว่านางจะต้องอัปยศเอาสูมากเพียงใดก็ตาม กูปอเหวินประสานมือคำนับเทพวชระในฐานะคนที่เคยรู้จักกัน หลงอ้าวโค้งศีรษะกับกิเลนธรรมเล็กน้อย แสดงความเคารพอย่างจริงใจ ไม่มีบุรุษคนใดในทวีปสีหาวอีกแล้ว ที่มั่นคงต่อสตรีแค่เพียงนางเดียว และทำทุกอย่างก็เพื่อให้ได้อยู่กับนางมากจนถึงขนาดนี้ แม้ว่าตัวเองจะต้องกลายเป็นศัตรูกับผู้ยิ่งใหญ่มากเพียงใดก็ตาม หลังจากนั้นไม่นาน คนของเผ่ามังกรน้ำก็ได้จากทะเลประจิมไป ราชันเผ่าเงือกก็ดูแก่ลงไปอีกสิบปี ค่อยๆก้าวเท้าออกมา เขาหยิบปะการังนิ้วมือออกมาจากธรรมรงค์ที่สวมไว้ที่นิ้วนางของตน ส่งมอบให้กับกูเปาเหวินทันที ผู้น้อยรู้สึกละอายใจยิ่งนักกับการกระทำทุกอย่างในอดีตที่ผ่านมา กูปอเหวินปลายตามองราชันเงือก แต่ก็ไม่ได้ตำหนิเขาแต่อย่างใด นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการ เขามอบไข่มุกประกายแสงให้กับราชันเผ่าเงือกก่อนจะจากไป ราชันเผ่าเงือกมองกิเลนธรรมอย่างเลื่อนลอยไปจนลับตา หลังจากนั้นเขาก็หัวเราะมาเสียงดัง บุรุษที่มีคุณธรรมสูงส่งถึงเพียงนั้น ยังไม่ปรารถนาตำแหน่งประมุขฟ้า ชั่วชีวิตนี้ของข้าถึงกับมีโอกาสได้อยู่เห็นถึงสองคนด้วยกัน คนแรกย่อมหมายถึงเว่ยถิงเฟิง เทพบรรพกาล อีกคนหนึ่งก็คือกูเปาเหวินกิเลนธรรมนั่นเอง